สวัสดีครับ ช่องท่องไปตามใจฉันอีกแล้วนะครับ มาวันนี้เราจะไปกู้ลอบกันนะฮะ หลังจากที่ ห่างหายไปสองวันนะครับ วันโกนวันพระเราก็ละเว้น นิดนึง วันนี้เราก็จะไปหาอยู่หากินของเราอีกแล้วครับ มากินเจไปแล้วสองวัน วันนี้เราก็จะมาหาเนื้อสัตว์กินกันบ้างนะครับ ไปดูดีกว่าว่ามีปลาหรือเปล่าสองวัน นี่ที่เก่าเวลาเดิมนะฮะ จะมีอะไรบ้างก็ไม่รู้ จะกินหรือไม่ได้กินก็ไม่รู้ เดี๋ยวลุ้นกันเลยฮะ ทำไมมันดูมันเงียบๆจัง โอ้ยพอได้อยู่ พอได้อยู่ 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 ตัวไม่โต นะ มีปลานิล เฮ้ยมีสลิดด้วย วันนี้มีสลิดด้วย นี่เห็นสลิดไหม ปลานิลสลิดปูหาเต่า ผมว่าเต่าขโมยปลากินไปบ้างแน่ๆเลยเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะ ตัวนี้หัวติดเลย หัวติดเลย ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมไปเคลียร์ปลาก่อนแล้วกันครับ นี่ผลประกอบการก็ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเราปล่อยเต่าก่อน เฮ้ยเต่ามันมีเสียงด้วยนะ ไป ก็เหลือปลานิล นี่ ปลานิลมีหกหน่วย สลิดหนึ่งหน่วย แล้วก็หนึ่งปู หอยอีกหน่อยหนึ่งเดี๋ยวหอยจะจัดการปล่อย ประมาณนี้เลยวันนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวก็ ดักไว้ที่เดิมนี่ครับ หรือใครอยากให้ผมทำอะไร ตกปลาหรือว่า ลงตะข่ายอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ปลาเยอะ เมื่อ สองสาม วันก่อนก็ได้บิ๊กอุย บิ๊กอุยเจอกับตัวกับสองโล นะฮะ ก็มันมีปลาค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ ใครอยากทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ครับ คลิปนี้ก็ตามนั้นครับ ลากันไปก่อนกับช่องท่องไปตามใจฉันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ